English at 605 Hello. Hello and welcome to English at 605 with Maria and Toy. English at 605 Maria As you know, last week we saw several common English expressions and idioms. This week we'll continue seeing some of these expressions in order for all of you to practice your English skills. Do you remember what an idiom is? Idiom is a group of words. that have a particular meaning that is different from the meaning of each word on its own เหมือนที่เรารู้กันเลยค่ะอาทิตย์ที่แล้วนะคะเรียนรู้สำนวนต่างๆในภาษาอังกฤษไปมีคำว่า expression แล้วก็มีคำว่า idioms ด้วยถ้าตามเรามาก็จะรู้ว่าสองคำนี้แตกต่างกันค่ะอย่าลืมว่า idioms นะคะก็คือเป็นกลุ่มคำที่มีความหมายไม่เหมือนกับสิ่งที่เห็นเลยไม่เหมือนกับ expression ค่ะ Let's explore today a few more expressions and idioms in English. Mm. The first idiom we'll see is comparing apples to oranges. apple mm. orange. <coughs> yes, we are not talking about the fruits in here. อ้าว,ความหมายไม่เกี่ยวกับผลไม้เลยค่ะ。This <laughs> means comparing apples to oranges means to compare two things that cannot be compared. o รือเปรียบเทียบสองไอเ e มห e ือ e ระสบ t a รณ์ที่แตก f e างกั t t าก i นเปรียบเทียบ e ม o ได้นั่นแหละแหม่ไม่เกี่ยวกับผลไม้แต่ก็พอเห็นภาพนะคะแอปเปิลกับส้มเนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหมเพราะฉันคำว่า comparing apples or so to oranges ก็แปลว่าการที่เปรียบเทียบสองสิ่งที่มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยค่ะเช่นเรื่องประสบการณ์อย่างเงี้ยเป็นต้นมันเปรียบเทียบกันไม่ได้จริงๆริง let's see one example when you ask Which job is your favorite? Nurse or teacher? It's impossible to decide. It's like comparing apples to oranges. โอ้โหอันนี้ชัดมากเลยทีเดียวเมื่อกี้ตัวอย่างบอกว่าเดซ่าชอบงานไหนมากที่สุดนะระหว่างเป็นพยาบาลกับเป็นคุณครูคนตอบเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยจริงๆเหมือนกับ comparing apples to oranges ก็คือมันเปรียบเทียบไม่ได้ค่ะ Okay o u cannot compare two jobs that are totally different เอ้อแม่มันก็มันแตกต่างขนาดนี้จะเปรียบเทียบได้ยังไงล่ะ Okay let's s e a h นะ nice expression every cloud has a silver lining has a silver lining where is me this is mean that good things come after bad things yeah Every sad or unpleasant situation has a positive side too. อย่างนี้นี่เองค่ะเขาบอกว่าก้อนเมฆเนี่ย silver lining ก็คือมีแสงสะท้อนเนี่ยเป็นสีเงินๆอยู่ด้านหลังความหมายก็คือว่าจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนถ้าเราคิดว่าเมฆเนี่ยคืออุปสรรคใช่ไหมคะด้านหลังอุปสรรคเมื่อผ่านพ้นไปแล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามานั่นเอง Let's see an example. Even thought he lost the match. He gained experience and was more confident. has silver Cloud Every Lighting a ตัวอย่างการใช้ประโยคนี้เลยค่ะประโยคเมื่อกี้นะคะในตัวอย่างบอกว่าถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะพ่ายแพ้กับการแข่งขันในครั้งนี้แต่เขาเองก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ความมั่นใจมาอีกเพียบเลยแล้วก็ใช้ประโยคว่า every cloud has a silver lining แปลว่าแหมเรื่องเราไม่ดีผ่านไปแต่จริงแล้วก็มีเรื่องเราดีๆอยู่ข้างหลังเหมือนกันค่ะ yeah this is also available for you know when someone loses the job but find another one much oh. better so every cloud has a silver lining ีใครๆก็ใช้ได้เลยนะสมมว่าตอนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่มีงานแต่ได้งานใหม่ข้างหน้าที่ดีขึ้นก็แปลว่า cloud has a silver linings ค่ะ yes another one very nice expression Once in a blue moon. It's mm. romantic. Mm. Blue moon. Once in a blue moon. What yes. does it mean? Yes. It means something that is extremely rare, rarely happening. Yeah. Mm. Oh, เพราะว่าอะไรนั่นหรอเคยได้ยิน blue moon ใช่ไหมคะพระจันทร์สีน้ําเงินเนี่ยเพราะว่านานๆที่มันจะได้เห็นถ้าเกิดเราพูดว่า o n นสินเดอ blue moon แปลว่ามันหายากมากเลยแจ <laughs> <Yeah. S 2> <laughs> จะไม่มีเลย <laughs> because there's no blue moon so it's e a v e y rarer let's see an example y e ่ h I'm very careful about what I eat so I eat fast food only once in a blue <laughs> <laughs> moon ชอบประโยคนี้มากเลยนี่ประโยคนี้ น่ารักมากค่ะตัวอย่างก็คือบอกว่าฉันเนี่ยดูแลตัวเองในเรื่องการกินทุกๆอย่างเลยเพราะฉะนั้นฉันก็จะกินฟาสต์ฟู้ดหรือว่าอาหารที่บางคนอาจจะรู้จักว่าจังฟู้ดเนี่ยนะคะแค่แบบนานๆนนทีบางครั้งนะ่ะกินไม่บ่อยหรอก I'm v e r y careful about what I eat เห็นไหมดูแลตัวเองดีมาก so I eat fast food only once in a blue moon yes yeah, so yes so do you remember comparing apples to oranges จำไว้นะคะ e v Every silver cloud lining blue one's and has a silver lining, and one in a in moon สามคำนี้สำหรับวันนี้ค่ะเอาไปใช้กันได้เลยนะคะ Yes that's all for today but be with us tomorrow to discover more English expressions and idioms Bye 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 ค่ะ English at 6.05 Welcome back to English at 6.05 with Maria and Toy. English at 6.05, กับ Maria และ Toy You may know that this week we explore common English expressions and idioms. Do you remember what an idiom is? An idiom is a usual phrase which means something different from the words inside it จะได้ยินคำนี้ช่วงนี้บ่อยนิดหนึ่งนะคะทั้ง idiom แล้วก็ expression ด้วยสองคำนี้ก็คือสํานวนเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่วิธีการใช้แปลเขาเขียนนี่แหละค่ะ idiom เนี่ยมันยากกว่านิดหนึ่งเพราะว่าเวลามองเห็นแล้วทำไมมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเห็นเลยค่ะ today we'll see a few more expressions and idioms in English วันนี้นะคะมีคำศัพท์ที่คุณมาเรียจะมาบอกเราอีกแล้วค่ะ Let's see the first one. The early bird gets the worm, mm -hmm. or it can be the early bird catches the worm. We, this <laughs> yeah, Early what bird, early bird. What is early bird? <laughs> Wake up early, of course. No Yes. So the meaning of this, uh, the early bird gets the worm, yeah. Its the meaning is being first improve the chances of success, yeah. The first people to arrive will get the best stuff of course. We must start something early to maximize the results. เนี่ยคนหู่นเลยใช่ไหมคะตื่นเช้าเนี่ยก็จะได้กินหนอนก่อนนั่นเองใช่ไหมนกที่ตื่นเช้าเพราะฉันแล้วคำนี้แปลค่อนข้างจะตรงตัวเลยค่ะก็คือว่าการที่เราจะทำอะไรก่อนคนอื่นนั้นก็จะมีโอกาสที่ว่าจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าหรือมีสิ่งดีๆเข้ามาเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้ได้ผลลัพธ์มากขึ้นค่ะ Let's see some examples. I go to the store early because the early bird catches the worm <laughs> and I get the best sales. โอ้โหเปช็อปปอร์เลยนะไปช้อปปิ้งนะคะแล้วก็ไปห้างเช้าๆหน่อยเพราะเขาบอกว่า early bird catches the worm เพราะอะไรนั่นหรอเพราะว่าจะมีเซล์ตั้งแต่เช้ากัดถ้าไปแรกๆเดี๋ยวจะได้กินนอนค่ะ Yes and another one like for parents to enroll your son in this college you should remember that the early bird catches the worm เออยูมัสต์สมัครเอรีโอันนี้สําคัญมากเลยส่งลูกๆไปเรียนหนังสือใช่ไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะมีบอกค่ะว่าถ้าเกิดว่ามาสมัคร Earl เบิร์เนี่ยอาจจะได้นอกจากได้หนอนแล้วเนี่ยนะคะอาจจะได้ราคาลดลงด้วยเพราะนแล้วถ้าเกิดว่าใช้สําหรับการสมัครเรียนก็มีคําว่า early bird c a s h the worm ได้ด้วยค่ะ yes another expression that is very nice mm. the elephant in the room Where <is> oh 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 e r e i the elephant i s a bit big now no this is an expression that means that there is an no obvious problem or difficult situation that people do not want to talk about. It's a big issue or problem that people are avoiding. แล้วเธอก็คิดว่ามีช้างอยู่ในห้องค่ะคุณมาเรียบว่า the elephant in the room. แต่จริงๆแล้วมีความหมายอย่างนี้ค่ะว่ามันมีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันก็ยากมากเหลือเกินแล้วทุกคนในห้องก็เงียบหมดเลยคือปัญหานี้มันยาก หนักแล้วก็ใหญ่หลวงมากเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเกิดปัญหาแบบนี้เราจะเรียกมันว่า the elephant in the room let's see one example how we can use this expression Henry arrived at the office yesterday with a huge black eye he gave us no explanation and nobody asked him about it so we sat there for the whole day with this elephant in the room โอ้ตัวอย่างนี้ค่ะบอกว่าเฮนรี่เนี่ยเข้ามาในออฟฟิศนะคะแล้วปรากฏว่าไม่ได้เข้ามาเปล่าๆค่ะแมาขอบตาดำมาเชียวนะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เพราะว่าเฮนรี่ก็ไม่พูดอะไรเลยสักคำพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยทุกอย่างก็เงียบแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมาครกค่ะในห้องมากๆเลยแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ elephant in the room so the elephant in the room is the problem is the situation that h e r r y didn't explain what is it, uh, yeah? คืออะไรรู้แจริงๆแต่รู้แต่ว่าเป็นปัญหาแน่ๆค่ะ yeah one other expression that is very nice and you may have h e a r d it before there are other fish in the sea คำนี้เคยได้ยินไหมนะเขาบอกว่ามีปลาอื่นๆอยู่ในทะเลอีกนะ or you may have heard it like there's plenty of fish in the sea also ด้ว่ามีปลาเต็มไปหมดเลยในท้องทะเลค่ะ yeah the meaning is that there are many other suitable people Things, opportunities, or possibilities in the world that one may find. so it's okay to miss an opportunity other will arise ง yeah? านี้นี่เองแหมก็เป็นคำปลอบใจนี่แหละค่ะสมมติว่าเราไม่ได้งานนี้เนี่ยแต่ว่างานหน้าอาจจะมีก็ได้เราก็จะพูดให้กำลังใจว่า there's plenty of fish in the sea แหมงานนี้ไม่ได้จับปลาตัวนี้ไม่ได้มีปลาตัวหน้าอีกค่ะ let's see an example yeah about people yeah t h e r s suitable people <S mm. <S when my girlfriend broke up with me mm. she told me there are other fish in the sea and that's I found suitable someone better and more better แหมใจกว้างจริงๆเลยตัวอย่างบอกว่าตอนฉันเลิกตัวแฟนเก่าเช่นนี้นะหล่อนนะบอกฉันว่าเฮ้ยไปหาคนอื่นเถอะยังมีคนสวยๆดีๆกว่านั้นอีกเยอะแยะแล้วฉันก็เจอจ่ะไปเลยล่ะ Yes m a y many o p p o r t u n i t i e s to come that's all for today thanks for being with us see you tomorrow bye bye <laughs> English at 605 and hi, I'm Maria and I'm Toy. From English at 605. So, Maria, and English at 605. As you know, this week we practice common English expressions and idioms. An idiom is a group of words in a fixed order that we have that has a particular meaning yeah that is different from the meaning of each word on its own คุณหนูเันจังเลยนะคะ2อาทิตย์แล้วที่รู้จักคําว่า idiom ค่ะ i d i o m idiom กับ expression สำนวนนะคะ idiom เป็นคําเนี่ยบางอันแล้วก็ให้ idiom ไปเหมือนกันเพราะว่าแหมมีคําต่างๆมากมายเลยแต่แปลไม่เห็นเหมือนกับสิ่งที่เห็นเลยค่ะ Are you ready to see today some more expression in English? I'm ready. Yeah, let's go. <laughs> so, I like very very much this one. It's mm. so positive. On cloud nine. Huh? Like do you oh. know? Cloud แปลว่าเมฆ, we'll mm. nine means we'll 9. Yeah, it's I'm on cloud on. nine. ในคลาวด์นะคะ but on cloud n i n yes it's meant o be extremely happy and excited very happy คือแบบมีความสุขสุดๆแบบสุขจนพูดไม่ออกเนี่ยเขาเรียกว่า on oh, cloud nine ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือสวรรค์ชั้นเจ็ดนล้วแหละค่ะ Let's see some examples I was on cloud nine once I successfully completed the project โอ้โหแม่พอทำงานเสร็จโปรเจกต์นี้เรียบร้อยฉันรู้สึกเหมือนอยู่บนสวรรค์ชั้นเจ็ดเลยค่ะ yeah I was so happy or another example she has been on cloud nine since the magazine printed the story she wrote โอ้ยเรื่องนี้ที่สุดเลยนะบอกว่าเนี่ยฉันรู้สึกแบบมีความสุขมากที่สุดเลยตั้งแต่แมกกาซีนเนี่ยมีเรื่องราวที่ฉันได้เขียนเนี่ยลงในแมกกาซีนเล่มนี้ด้วย on the cloud nine yeah if you ask someone how are you today I'm on cloud nine yes แต่วันนี้ก็สุขสุขกัน okay another expression Run like the wind mm. Run ที่ปแปลว่าวิ่ง like the wind วิ่งเหมือนสายลม yes. ดีเนี่ยหรอคะ yes i t mean the wind is very fast no i t mean we run very fast เนี่เป็น expression ค่ mm. ะเพราะแปลเหมืนอน mm. กันเลยก็คือว่า run very fast run like the wind yes it's also about movement sometime s run or move very quickly yeah oh, หรือว่าบางทีเราขยับตัวเร็วๆหรือว่าทำอะไรเร็วๆเนี่ยก็เรียกว่า run like the wind ได้ด้วยค่ะ yes Let's see some examples. she ran like the wind down the stairs to escape the fire อันนี้ไม่เร็วไม่ได้จริงๆเขาบอกว่าหลอนเนี่ยวิ่งแล้วปานสายลมลงมาจากบันไดเลยทำไมนะหรอหนีไฟไหมสิคะเห็นคะ yeah you know sometimes it's happen you know we have many monkeys in Thailand and they are quite naughty แล้วก็มีลิงอ่ะใช้เกี่ยวอะไรกับลิงอ่ะคุณมาริย w ม e n example the monkey stole my bag and then r u n like the wind เคยใช่ไหมล่ะคะ แม่คนสงขาเนี่ยต้องอาจจะเคยแน่เลยไปเที่ยวเนี่ยปรากฏว่าเจอน้องลิงเนี่ยขโมยของในกระเป๋าแล้วก็หายเวบไปเลย Run l i k ์ the w วินก็คือหายเวบแบบเร็วมากเลยค่ะไปแบบเร็วจริงๆเลย Another positive expression is Well begun is half done. ทอยชอบคำนี้ม mm. ากเลยเดีย๋ยวอธิบายให้ท่านผู้ฟังก่อน Well ที่แปลว่าดีนี่แหละคะ่ะ W E W L b e g a n เนี่ยเป็นช่องที่สามแล้วนะคะ b e g a n เป็นช่องที่สามของ begin ค่ะที่แปลว่าเริ่มตน้น is half done เอ๊ะเริ่มต้นแล้วก็มีอะไรเสร็จแล้วเสร็จแล้วแปลว่าอะไรคุณมาเรีย Of course you know the meaning of this one Well begun is half done is t meaning that getting a good start is important yeah once you have begun a project well you don't need to put much more effort to finish it yeah มาดูค่าวหม่คุณมาเรียบอกว่าถ้าเราเริ่มต้นดีเนี่ยการเริ่มต้นที่ดีเป็นสิ่งสำคัญค่ะถ้าเกิดว่าเราทำโปรเจกต์ไหนโปรเจกต์หนึ่งเราเริ่มต้นได้ดีมากมากเราก็ไม่ต้องแบบใส่แรงรู้สึกพยายามมากเยอะนั่นเองฟังดูแล้วเนี่ยถ้าเป็นสำนวนไทยเนี่ยจะเรียกว่าเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ well begun is half done มาดูตัวอย่างกันค่ะ yeah let's see examples I think we have made a good start in our business, and well begun, it's half done. Well begun is <laughs> half done. Or when you prepare for a job, yeah, well begun is half done. You prepare the good resume, which is a difficult step. now you just need to send it out and you'll find a job in no time โอ้วันนี้เป็นไงนี่เห็นชัดเข้าไปอีกค่ะเพราะว่าการที่จะสมัครงานอยู่นี่ต้องมีเรซูเม่ใช่ไหมการทำเรซูเม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากที่สุดแล้วแหละายว่านะเพราะฉะันแล้วถ้าเกิดเราทำเรซูเม่ได้สวยงามได้เรียบร้อยสุดท้ายก็แค่ส่งออกไปแล้วก็รอเขาเรียก well t h e g u n is half done yeah so let's see what we we what we have t o a y e a h on cloud nine yes y e Run like the wind. Wing mm -hmm. Yeah, and well begun is half done. <coughs> yes, hope you learned something new today. See you tomorrow to explore more English expressions. Bye-bye. Bye-bye. English at 6.05. Hello, here we are again, Maria. And Toy. For English at 6.05. Let's continue exploring our week's topic: Common expression in English and idioms. An i อียด as you know it's a phrase or expression that has a special meaning วันนี้นะคะเรียนรู้เหมือนเดิมเลยแต่เป็นสำนวนที่แปลกใหม่มากขึ้นค่ะวันนี้จะมีอ d i ดีมหรือมี expression อะไรแปลกๆมาบอกเราา90บ้างนั้นเพื่อฟังคุณมาเรียกันค่ะ today we'll see some more expressions to practice our English เต้นจะเลยมีอะไรบ้างคะคุณมาเรีย yeah let's see the first one mm. a bird in the hand it's worth two in the bush อันนี้เธอชอบมากนะ mm. A bird เนี่ยก็คือนกใช่ไหมคะ in the hand อยู่ในมือ is worth ที่แปลว่าแหมมันมีมีค่ามาก to in the bush bush แปลว่าพุ่มไม้ y e s yeah, the bush is a small tree you know not a t r e e ม่ใช่มี <big S 2> <ring. S 1> นก <Small. S 1> a bird and a bush yes, what it means <laughs> it means, keep the bird that you have in your hand there oh. don't look for those in the bush eh? It's <laughs> difficult to <laughs> catch <laughs> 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 so as you can guess the meaning is what you have now it's worth more than what you might have later it's better to keep something you have than to risk losing it by trying to get something better huh? so it's an advice for person that make risky decision น no? ะโอ้ยอย่างิดีเองเนี่ยแปลสวยๆเลยค่ะก็คือว่าให้เราเนี่ยมองสิ่งที่อยู่กับเรานะคะให้คุณค่ากับมันมากกว่าสิ่งที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาเมื่อไหร่ค่ะนะคะหรือแม้แต่นะคะเขาบอกว่าให้ดูแลสิ่งที่มีเนี่ยให้ดีดีกว่าไปลองเสี่ยงที่จะทําอะไรอื่นๆที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้หรือเปล่าตรงนี้เป็นคำแนะนำให้กับคนอื่นๆได้ในการตัดสินใจค่ะ let's see one example even if you could be selected as manager do not yet quit your current job keep in mind that a bird in the hand i s worth two in the bush ออันนี้เหมาะมากเลยถ้าเกิดเรากำลังวางแผนนะคะตัดสินใจอะไรบางอย่างตัวอย่างบอกว่านี่ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยนะจะได้รับรับเลือกให้เป็น แมนเจอร์ Manager, ให้เป็นผู้จัดการก็ตามแต่ว่าก็อย่าเพิ่งลาออกจากงานเก่านะเพราะอะไรนะหรองานเก่าเนี่ยงานใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่าแต่งานเก่าเนี่ยอยู่กับเราเพราะฉะนั้นแล้ว mind, ค e e p ิ n ใหม่ก็คือเก็บเอาไว้คิดเอาไว้นะว่า a bird in the hand is worth two in the bushyeah even if someone promise you a better job oh don't <okay. S 2> quit the current one you never know if it's getting through or not เห็นไหมบางครั้งเนี่ยมีคนให้ความหวังราว่าเราจะได้งานใหม่ข้างหน้าแต่ จะมีจริงหรือเปล่าในเมื่อเรามีงานประจำตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉันแล้ว keep in mind again b o r d in the h a n d is worth than t w o in the bush exactly okay let's see a very nice one that an expression that we should be reminded all the time about yeah mm. do unto others or you would have them do unto you โอ oh, ฟังแล้วงงเลยใช่ไหม <laughs> do unto others โอเคนีกันค่ะก็คือทำกับคนอื่น as you would have them do unto you เหมือนกับที่เธอ อยากให้คนอื่นทำกับเรา Yes i t mean <c oughs> it's mean to treat other people the way you would like to be treated yourself yeah to treat people fairly จริงด้วยค่ะก็คือว่าดูแลคนอื่นเนี่ยให้เหมือนที่เราเนี่ยอยากให้เขาดูแลเรานั่นแหละค่ะ Yes so if we want to be treated well we have to treat the others well ถ huh? ้าอยากถ้าเราอยากได้รับการดูแลที่ดีเราก็แค่ดูแลคนอื่นให้ดีด้วยค่ะ Let's see an example I told my son the only way to get along with people is to do unto others as you would have them do unto you โอ้ยง่ายนิดเดียวเห็นไหมก็บอกลูกชายค่ะตัวอย่างบอกว่าเนี่ยฉันก็บอกลูกชายว่าถ้าเกิดอยากให้มีเพื่อนอยู่กับเรานานๆอยู่กับคนอื่นๆได้นานๆเนี่ยเราก็แค่ทำกับคนอื่นเหมือนที่เราอยากให้คนอื่นทำกับเราค่ะ let's see another example that maybe it's clearer yeah mm. of course I I will help him it's a case of do unto others as you would have them do unto you and I may be in the same situation one day โอ้อันนี้ตัวอย่างชัดเลยนะคะบอกว่าแน่นอนค่ะฉันจะช่วยเขาแน่นอนเพราะว่าอะไรนะหรอเพราะว่าเราเนี่ยนะคะจะทำเหมือนคนอื่นเหมือนที่กให้คนอื่นทำกับเราเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันแบบนี้ก็ได้ค่ะ Let's see one more nice expression. <coughs> Good things come to those who wait. Uh, of course, you know what that means. <coughs> <yeah? coughs> Good things <laughs> <coughs> come to those who wait. มาเมื่อเรารอค่ะ Yes it's mean to be patient Patient people often get what they want and reach their goals อย่างนี้นี่เองเขาสอนให้เราอดทนค่ะเพราะว่าคนที่อดทนเนี่ยมักจะได้มาในสิ่งที่ต้องการเอ๊ะถ้าแปลเป็นไทยก็จะประมาณว่าอะไรดีหน้าช้าชาได้ปลาเล่้งามพอได้อยู่ไหมไม่รู้เนาะ So I give you an example because I like gardening yeah <laughs> as a gardener I know that good things come to those who wait I plant my seeds and later I'm rewarded with delicious vegetables โอ้อย่างนี้ไม่ใช่ช้าๆได้พาเลียมงามและคิดไม่ออกภาษาไทยค่ะแต่ตัวอย่างตัวนี้ชัดมากคุณม่บอกว่าชอบเป็นคนสวนเนี่ยนอกจากเป็นคนสวยแล้วยังเป็นคนสวนอีกนะคะบอกว่าเวลาเราเป็นคนสวนเนี่ยเราเราปลูกผักเนี่ยค่ะเราก็จะรอใช่ไหมเพราะว่าต้นไม้มันไม่สามารถโตได้ทันทีเลยเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ปลูกผักปลูกผลไม้พอใส่ลงไปแล้วก็ดูแลมันจากนั้นแล้วเราก รอค่ะรอให้มันเจริญงอกงามออกดอกผลมาให้เราทานค่ะ That's all for today. Thanks for listening. See you tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ English at 6.05 hi there and welcome to english at 605 with maria and toy we're sure that you already know the topic of this week common expression in english and idioms An idiom is an expression that has a meaning that cannot be understood from the meaning of the words it's made of. โอ้อาทิตย์นี้ะคะเรียนรู้แต่เรื่องราวสนุกสนุกกับวลีแล้วก็สำนวนแปลกแปลกค่ะอเดียมกับ expression นะคะแยกกันง่ายๆเลยถ้าเป็น expression เนี่ยพออ่านปุ๊บก็เข้าใจปั๊บแต่ idiom เนี่ยก็ยากที่จะเข้าใจแต่ก็สนุกที่จะเรียนค่ะ Today let's see a few more expressions in English. เริ่มเลย The first one Slow and steady wins the race ไอ้นี้แน่จะแปลได้อย่างเมื่อวานนี้แล้วค่ะช้าๆได้พลาเล่มงามแน่ๆเลยบอกว่า Slow แปลว่าช้าๆ Steady wins the race จะทำให้ทอยเนี่ยชนะการแข่งขันย่างัันเหรอ It means that slow productive progress leads to success เี้ย consistency i s Cons more important than speed อ้าวันนี้สำคัญนะความสม่ำเสมอค่ะมีความสำคัญมากกว่าความเร็วซะอีกเพราะฉะนั้นแล้วทำงานช้าๆไม่ได้แปลว่าจะไม่มีผลงานออกนะแต่ทำงานช้าๆนั้นจะได้ผลงานที่สม่ำเสมอทำงานได้ดีช้าๆได้พลาเลธ์งงามนั่นแลยค่ะ yeah this expression slow and steady wins the race or we can hear it also like slow but steady wins the race yeah let's see how we can Use it in an example. Ah. You have more than enough time to finish the exam. <laughs> remember that slow but steady wins the race โอ้โหนี่คิดถึงน้องๆเลยบางคนทำข้อสอบเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จปุ๊บไม่กลับมาดูเลยแต่ว่ามีเวลาใช่ไหมคะ you have more than enough time ก็คือมีเวลาเยอะมากเลยทีเดียวที่จะทำการบ้านหรือว่าทำเองแบบทดสอบเนี่ยให้เรียบร้อยให้จำไว้ว่า slow ช้าๆค่ะ but steady wins the race ช้าๆได้พลาเล่มงามช้าๆ จะชัวกว่าค่ะในมาดตัวใหญ่อีกอันนึงคุณมาเรีย You can visualize <c oughs> yeah you can visualize this in the story Aesop fable yeah ยังจำนิทานอีสปได้ Do you remember the story of tortoise and the hare ยังจำเรื่องเต่ากับกระต่ายได้ไหมคะ Yeah so this is the story that says slow so the ท o ่ i ๆไป e r ไป a ป e ปไปไ a n d t ปไ d ไ e e ป h e ไ t ไ t ไป t ปไปไปไป a ป e ปไป n ปไปไปไปะปไปไะไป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 ไยไปไปไ่ไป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 ่าไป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 บปไปอปไปไก็เลยไปนอนรอปรากฏว่าเต่าทไปมาช้าปไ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  s ไปไป y ปไป slow but steady win yeah? <Amen. S 1> the, oh, the race. y e s yes. Okay. Let's s e e another expression. Curiosity killed the cat. <laughs> <laughs> My cat is dead. No, curiosity killed the cat, Aww. okay? It's advised you do not be too much curious, huh? So being too curious may bring about problems for you, huh? so stop asking too many questions it may get you in trouble <laughs> oh, I will not ask any questions ค <arkadaşlar> ่ะไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะแต่นี้เป็นคำที่แบบเอาไว้เตือนคนค่ะ curiosity ก็คือความอยากรู้อยากเห็น kill the cat อ uh ัน huh. นี้ไม่ได้ฆ่าแมวจริงๆนะคะแต่มันเป็นสำนวนที่บอกว่าความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยจะเป็นภัยกับตัวเราเองค่ะ let's see one example someone will say hey I wonder what's down that street it looks awfully dark and creepy Oh, <laughs> you may tell him. Ding, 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 <laughs> Let's not try to find out. คิวริ i ัสที่ l ก t ลเดอะเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ขับขันหรือว่าไม่น่าไว้วางใจหรือว่าน่ากลัวอย่างตัวอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าฉันสงสัยชิงเลยอะว่าตรงถนนตรงนั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรหรือเปล่าแต่ว่าถนนมันมืดมากเลยแล้วก็มันแบบน่ากลัวคนลุกไปหมดเลยฉันก็เลยตอบไปว่าอย่าไปเลยไม่ต้องสนใจหรอกไม่ต้องอยากรู้หรอกเพราะว่า Curiosity Kill the Cat แคแปลว่าความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยอาจจะเป็นภัยกับเธอก็ได้นะเจ๊เก่ g e t i n trouble เหรอใช่ okay another nice expression that you may heard, have heard it in the movies yeah a storm in a teacup yeah in the teacup but why yes. we have a storm in a teacup yes it's, <laughs> right, it's an idiom it means a situation in which people are very angry or upset about something that is not important yeah a small or an important problem which is treated as much more serious than it is โอ้แม่งนี่ไงที่ับเนี่ยก็แก้วกับจึ่งเดียวแล้วก็มีพายุอยู่ในแก้วชานั่นหรอมันก็หมายความว่าเราเนี่ยกโกรธมากเหมือนพายุเลยค่ะแต่กโกรธแบบมันจะสำคัญอะไรมันมันเล็กนิดเดียวเองอย่าไปให้ความสำคัญอะไรกับมันนะเอา storm in the c h p ก็คืออย่าทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่เลยจ้ะ Let's see some example how people can do a storm in t e a c u p อะ I really think you're making a storm in a teacup over this It's just a tiny scratch on the car โหนี่ฉันว่าเธอทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะมันแค่รอยขวนนิดเดียวเองที่มันรถของเธอนะ Don't make a storm in a teacup <laughs> Yes! Okay, that's all for today Remember that you can find our talks on the PSU Broadcast Facebook page Bye-bye Bye-bye bye bye, Learning English by ACC พบกันใหม่เวลานี้ที่ PSU Broadcast